เข้าไปทิ้งความยึดเข้าไปทิ้งความไม่ยึดแต่กำลังยึดอยู่ไม่เห็น
แต่ไปถ่ายเทยังไงพี่ทีนี้
เห็นอัตตาตัวเองได้ก็จบแล้ว
ถ้าครูบาอาจารย์จะเจอขนาดนี้เธอคิดว่า ถ้ามาเจอครูบาอาจารย์ขนาดมาเจอขนาดนี้มันประมาทมาจับหัวคุยแล้วอาจารย์นั้นเอาแต่สมมุติมาคุยก็ไม่เธอไม่รู้จักเราเราก็ภาษาสมมุตินี่แหละสื่อสารให้เธอแจ้ง ใช่ไหมแล้วทุกวันนี้เขาแจ้งนะอย่างพี่เอกแจ้งนะพี่เอกใช้ยังไง แจ้งนะใช้ยังไงภาษาสมมุติว่ายึดมาก็ใช้ตามเหตุปัจจัยไง
ก็อยู่กับมันเนี่ยก็แค่นั้นแหละ
ใช่ ใช่มันไม่เอาภาษาไทยเทสมมุติแล้วเอาอะไรไปแจ้งอ่ะไทย่เทให้เขาจะรู้ยังไงอ่ะโง่
ก็ต้องอาศัยมันน่ะ แค เราเห็นว่ามันทั้งยึดและไม่ยึดอ่ะมันใช้ไม่ได้กับไอ้ตัวสมมุติเราก็อยู่กับมันให้เป็น
อ่าใช่
จะไม่ยึดก็ไม่ได้จะยึดก็ไม่ได้เนี่ยแต่เข้าใจอย่างนี้ได้ไหมล่ะจะยึดมันก็ไม่ได้จะไม่ยึดมันก็ไม่ได้เนี่ยเข้าใจอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ใช่ เพราะมันมีเหตุปัจจัยให้ใช้ในโลกสมมุติเนี่ย
ใช่ไหมก็ต้องอยู่กับมันให้เป็น
ใช่ไหมพี่ ไม่ใช่อยู่บอกบรรลุเป็นบรรลุธรรมไปแล้วเจอมันหลงนะพี่ตอนเนี้ยมันหลงนะถ้าใหม่ๆมันหลงนะ
แค่นั้นเอง หลงดิ
เข้าใจไหม
หลงดิหลง หลงหมดแหละ
หลงนะใหม่ๆในหลงนะ
ตัวโมหะมันละเอียดไง
ไอตอนที่จบมามันใช่อยู่ไอตอนจบมาไอตัวแจ๊กนะมันใช่อยู่แต่ร่างกายเราภาษาเรามีแล้วมาไปฟังธรรมะเราวิเคราะห์เอาเองสัญญามันงอกใหม่ตลอดเนี่ย
พู ด
บวกกันมัน
พูดง่ายๆ
อืม
พอเห็น พอทิ้งสมมุติไปเห็นปรมัตถ์ก็ไปยึดปรมัตถ์ พอทิ้งสมมุติไปเห็นวิมุตติก็ไปยึดวิมุตติทั้งที่มันยึดไม่ได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ อยู่กับมันให้เป็นแค่นั้นเอง ทิ้งอย่างหนึ่งแล้วก็จะไปยึดอย่างหนึ่งไงพวกเนี้ย ตัวหลงอ่ะพาหลงอ่ะ เข้าใจสมมุติทิ้งวิมุตติทิ้งสมมุติแล้วไปเห็นวิมุตติก็ไปยึดวิมุตติอีก หารู้ไหมว่ามันยึดไม่ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละเราก็อยู่กับมันให้เป็นทั้งสมมุติและวิมุตติแต่มันอาศัยกัน
อืม
มันเป็นสิ่งเกื้อกูลกันอยู่
ไม่ใช่ว่าอะไรก็สมมุติอะไรก็สมมุติแล้วกูจะไถ่เทธรรมะยังไงวะเนี่ยคนเป็นอาจารย์นี่ลำบากใจดี
เราก็อยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นแหละ แค่อย่าเข้าไปยึดเหตุยึดปัจจัยแค่นั้นเอง
ลำบากใจดีนุสินมาคุยอย่างนี้ ลำบากใจดี ใช่ไหมพี่
ก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรมอ่ะตัวใครตัวมันอยู่แล้ว
อืม
ใครเข้าใจได้ก็หลุดพ้นกับบนทุกข์ไปใครเข้าใจไม่ได้ก็อยู่กับบนกองทุกข์ไปแค่นั้นเอง
มาคิดว่ามารู้จัก 1 เดือน2
ไม่ซีเรียสมาก
เดือนแล้วใช่แล้วไง
จริงๆมันก็ตัวใครตัวมันมาคนเดียวก็ไปคนเดียวอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้วไงพี่เล็กเอก1 เดือน2 เดือนเนี่ยมันคิดว่าใช่แล้วไงไม่ใช่ มันคิดว่าใช่แล้วไงสุดแล้วไงโว้คนอื่นเขาสมัยพุทธกาลติดตามทั้งชีวิตเลยพี่
มันไม่สุดง่ายๆหรอกตราบใดยังไม่เห็นตัวโมหะตัวหลงตัวอัตตาตัวตนตัวมานะตัวทิฏฐิสามตัวนี้ไม่เห็นสามตัวนี้จ้างเขาหลุดไม่ได้หรอก
ครับพี่ บางคนมันหลุดแล้วมันจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้แค่อาการอย่างนี้ไง
ตอนที่มันไปไม่ยึดน่ะไปยึดความไม่ยึดน่ะมันมีตัวตนอยู่อ่ะ
เข้าใจไหม กูจะผิดศีลก็ได้อย่างนี้ไงพี่
มันมีตัวตนไปยึดความไม่ยึดอ่ะ
กูจะผิดศีลก็ได้กูแจ้งแล้วอะไรก็ได้กูอยู่ไปเรื่อยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนั่นมึงคิดเอา
เนี่ย เข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยนะ ไอ้คำนั้นแหละคำว่ากูจะผิดศีลก็ได้เนี่ยมันไม่ใช่นะ คนที่เขาเห็นสัจธรรมความจริงเนี่ย ศีลเขาไม่ด่างพร้อยแล้วนะ ศีลเขาไม่ทะลุแล้วนะ เขากลับไปทำชั่วอีกไม่ได้แล้วนะ เห็นได้ยากอาจารย์จิ๋วเดี๋ยวแต่เวรแต่กรรมไปเถอะ บางคนมันก็เหมือนเราไปยัดเยียดให้เขาไง เมื่อเหมือนข้าวของเราถ้ามันอร่อยทั้งหอมอ่ะเขาไม่หิวเขาไม่กินก็ช่วยไม่ได้อ่ะ แต่คนไหนหิวคนไหนอยากมันขอกินเราค่อยให้มันกิน ไปซีเรียสกับมันมาก มนุษย์ขี้เหม็น อัตตามานะทิฏฐิมันแรงมันยัดอะไรไม่เข้าหรอกคนอ่ะ ปล่อยเป็นไปตามเวรตามกรรมนั่นแหละ กรรมใครกรรมมันอยู่แล้วแก้ให้กันไม่ได้หรอก ปัญญายังให้กันไม่ได้เลย ในเมื่อตัวเขาเองเขาไม่ยอมสร้างปัญญาให้มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องปล่อยอ่ะเขายังไม่รักตัวเขาอ่ะแล้วเราจะไปรักเขาเพื่อ ทางเมตตามันก็ต้องประกอบด้วยปัญญานะมันไม่สามารถเมตตาได้ทุกคนนะ เห็นพระพุทธองค์ไหมล่ะคนไหนสอนไม่ได้ท่านไม่สอนนะท่านถือว่าไม่ใช่ฐานะ ถือว่าคุณไม่มีวาสนาต่อกัน เห็นไหม ท่านไม่สนใจนะ ท่านเมตตาแล้วอ่ะเมตตาแล้วตัวมึงเองไม่เมตตาตัวมึงเองก็ท่านก็วางอุเบกขา ถือว่าไม่ใช่ฐานะที่จะมีบุญต่อกัน ไม่มีบุญสัมพันธ์กัน ก็ต้องปล่อยเป็นไปตามกรรมของใครของมันทางใครทางมัน ท่านเมตตาแต่เฉพาะคนที่เมตตาได้แต่ถ้าเขาไม่รับความเมตตาของท่านท่านก็ปล่อยวางนะ ท่านไม่ได้ไปเครียดไม่ได้ไปซีเรียสไม่ได้ไปทุกข์กับคนคนนั้น ปล่อยมันโลด ตัวใครตัวมันอยู่แล้ว ตัวเขาเองเขายังไม่เมตตาตัวเขาเองแล้วเราจะใช้ความเมตตาให้เขาเพื่ออะไรอ่ะ เราก็ต้องกลับมาทุกข์ไง ทุกข์เพราะไปยึดความเมตตาของเรามันก็ทุกข์เราต้องปล่อย เป็นอุเบกขาบ้าง
ใช่ต้องปล่อย
คนไหนที่มีบุญสัมพันธ์กับเรา ก็ว่ากันไป
ใช่
ตามเหตุและปัจจัย ตามวาระโอกาส
สาธุครับพี่
แค่นั้นเอง
เป็นอย่างนี้นะพี่ มันจับหัวไลกลุ่มคุยกัน มันคุยเอง มันวิเคราะห์เองเจอกันทุกอาจารย์พี่ไม่ใช่เฉพาะผม
คิดเอง
ทุกอาจารย์ทุกสำนักเจอแบบนี้แบบเดียวกันหมด
มันคิดเองเองหมดเลยพวกนั้นน่ะ มันไม่รู้จักตัวเองไงมันรู้จักแต่คนอื่นไง อาจารย์นู้นไม่ดีอาจารย์นี้บ้าอาจารย์นู้นบอแต่มันไม่รู้จักตัวเองไง
ใช่ทุกอาจารย์เจอหมด
นี่แหละ
ไม่ใช่เฉพาะผม
<laughs> ดีเลยดีเลยดีเลยพวกมันอ่ะนั่นแหละอาการที่ไม่รู้จักตัวเอง
<laughs>
ไม่ดูตัวเองไม่เห็นตัวเองอ่ะเป็นอาการแบบนั้นแหละ เขาต้องปล่อยอ่ะ ก็เป็นบาปเป็นกรรมของเขานั่นแหละ เราไม่ได้ไปรับบาปรับกรรมแทนเขาหรอกปล่อยมันโลด
ไอ้นี่ช่องอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะจอยตำราไร้รูปแบบช่องอะไรเนาะน้ำตำราไร้รูปแบบแปลว่าตำราทั้งหมดทั้งปวงของปลอมหมดเลยไงเราอยู่กับ The Matrix ไง แต่ที่เราคุยนี่ก็ The Matrix ของปลอมไงไม่ใช่บอกอยู่แจ้งไปแล้วอยู่มีแสงไปแล้วมันไม่สุดนะแต่ที่ทุกอาจารย์เจออย่างเงี้ยนะพี่ไปแจกพี่น้ำเอกเจออย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
คือคนที่เกิดสภาวะแสงหรือเกิดสภาวะโพ่งมันก็ไม่ต่างจากคุณเพิ่งได้เพชรแต่คุณต้องไปเจียระไนก่อนให้มันได้เหลี่ยมได้ฟูให้มันสวยก่อน
อืม อืม ครับพี่
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆพอได้เพชรมาเสร็จก็มาอวดชาวบ้านเขาฉันได้เพชรมาฉันได้เพชรมาวิ่งอวดชาวบ้านเขาอ่ะพวกเนี้ยเห็นแค่เห็นเกิดดับแหละก็ไปอวดชาวบ้านแล้ว
อ่า
มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเป็นสภาวะเพิ่งเกิด
ครับ
ปัญญาเพิ่งเกิดอย่าเพิ่งดีใจคุณต้องเอาเพชรนั้นน่ะ
อืม
ไปเจียระไนให้มันละเอียดละออให้มันสวยให้มันงามให้มันถึงที่สุดก่อนแล้วค่อยมาอวดเขา แต่พวกนี้เพิ่งได้เพชรมาก็มาอวดเขาแล้ว
ครับพี่
<laughs> นี่แหละอาการคนเห็นเกิดดับเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับพี่
พอปัญญาเกิดแล้วก็หลงในตัวปัญญา
ครับพี่
วิ่งอวดชาวบ้านเขา เธอต้องเข้าใจอย่างนี้เธอต้องรู้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเกิดดับเกิดดับเป็นอย่างนี้
ดีค่ะ
ขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกอาการอวดปัญญายึดปัญญาไม่รู้ตัวมีตัวตนอัตตาเข้าไป
ขันธ์ห้าเป็นยังไงอย่างนี้ไหมพี่
เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับแม่น้อยสวัสดีสายอะไรเนี่ยตาไม่ค่อยดีสายฮาหรือสายอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีที่ขึ้นมาใหม่
พี่น้อยไม่เห็นอยากอวดเลย
ดีแล้วครับอย่าไปอวด อย่าไปอวด
สงสัยก็ถามแต่ไม่อวดไม่รู้อวดไปทำไม <laughs> ไม่มีอะไรอวด
ใช่นั่นแหละ
มันต้องมีบารมีมาแหละ
ของแท้ก็ไม่มีอะไรให้อวดหรอกก็มาคุยกัน
มันต้องมีบารมีมาแหละพี่
แลกเปลี่ยนสนทนากัน
แต่พ่อใหญ่เอกรู้ไหมว่าทุกครั้งที่เราคุยธรรมะพี่น้อยคุยธรรมะ กับเอกอ่ะ มันโอเคเลยนะ
มันลงใจ เขาเรียกว่ามันลงใจเขาเรียกธรรมะมันลงสู่จิตสู่ใจ
ใช่ มันถูกต้อง
สัตว์ มันไม่จำเป็นต้องไปคิดวิเคราะห์แยกแยะหรอกพอฟังปุ๊บเข้าใจปุ๊บมันลงของมันเองเลยโดยที่ไม่มีเราไปเข้าใจด้วยเห็นอาการที่ธรรมะลงสู่ใจไหมมันเป็นแบบนั้น
แล้ว อืม ใช่มันไม่มีอะไรเคลือบแคลงสงสัยเลยนะจริงๆเก่งมาก
มันฟึบลงอ๋อ มันไม่ต้องไปคิดใช่ไหมมันไม่ต้องไปหาคำตอบเลยใช่ไหมมันอ๋ออย่างเดียวเลยไอ้นั่นแหละไอ้ความเข้าใจนั้นแหละมัน
เก่งมาก เธอรู้ไหมว่า
ผู้ว่าอวดก็ไม่อวดไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
ลงเอง เชิญครับพี่น้อย
เธอเป็นสาวหรือเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ย
อืม ไม่คือเราอะอย่างตัวพี่น้อยอะ
เขาเม้นมากัน
มันก็ฝึกระดับหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่ได้มานั่งทำทุกวี่ทุกวันเสียเวลาไปไม่ใช่ เราต้องทำมาหากิน เราต้องพัฒนาไร่สวนเลือกสวนไร่นา เนี่ย มันก็ฝึก ไปในตัวไหม
จริงๆการปฏิบัติจริงๆอะครับมันอยู่ในปฏิปทาสี่เนาะที่เราคุยกับพี่น้อยตื่นนอนมาจนเข้านอนคือการปฏิบัตินะไม่ใช่ที่ว่าเราจะต้องไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิอันนั้นไม่ใช่จงกรมก็ไม่ใช่การเดินนะเขาพูดถึงเบญจขันธ์ทั้งห้านะ
อืม
มันสื่อถึงสภาวะจิตสภาวะปัญญาที่เกิดข้างในนะไม่ใช่ว่าเราไปเดินซ้ายย่างหนอขวาย่างหนออันนี้เราไปตีความผิดพระองค์สอนเรื่องปัญญาให้เขาไปเห็นทุกข์ให้เขาไปรู้แจ้งในทุกข์แล้วให้ออกมาจากทุกข์
อืมใช่
ไม่ใช่ให้เอาตัวไปทำ ตื่นเช้ามาเนี่ยเรามีปัญญาที่จะเอาชีวิตรอดมีความสุขในการดำเนินชีวิตไหม
พี่น้อยเข้าใจอย่างนี้นะเอกที่ไอ้คนที่ไปฝึก
สวัสดีค่ะ
ที่ไปย่างหนอที่ไปอะไรอย่างนั้นน่ะพี่คิดว่ามันเป็นการย้าย
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ตุ๊กตา
พี่ประเมิน
สวัสดีจ้า
มันเป็นการไปหลอกจิตครับมันเป็นการไปหลอกจิตแค่ชั่วคราวกลับมาอยู่ใช้ชีวิตจริงมันก็ทุกข์เหมือนเดิมเพราะมันไม่ทันความคิด
ใช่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  ถูกต้องใช่แล้ว
แล้วมันก็ไปเข้าใจว่ามัน
อย่าปรุงนะ
มีสมาธิว่าฉันมีสติแล้วพอมันดำเนินชีวิตอยู่อย่างเงี้ยกำลังนั่งคุยกันอย่างเงี้ยมีสติได้ไหมล่ะทำไมไม่เอามาใช้ประโยชน์อ่ะ
ถูกต้อง
รู้ทันความคิดตัวเองได้ไหมล่ะรู้ทันการก้าวยืนเดินนั่งนอนของตัวเองได้ไหมล่ะ
มันแค่ย้าย มันแค่คือการ ย้ายสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งใช่ไหม
เออ
แต่มันไม่ได้ไปแก้ทุกข์จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ นั่น ใช่มันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงไงเนี่ยเราต้องมีสติมีสมาธิมาใช้กับชีวิตประจำวันเราเนี่ยเขาเรียกปฏิบัติมีสติมีสมาธิรู้เห็น
มันแค่ย้าย
เขาเกิด
ตามความเป็นจริงในการเหตุมันเกิดปัจจัยมันเกิดผลมันเกิดเนี่ยมีเหตุอย่างนี้มันเลยเกิดอย่างนี้มีเหตุอย่างนั้นมันไปเลยเป็นผลอย่างนั้นเนี่ย เราต้องเห็นปัจจุบันของเราเนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าปฏิบัติ
สวัสดีครับ ไม่มีสตังค์เมื่อไหร่สติมาแน่ <laughs>
<laughs>
พี่เอกพี่เอก
ครับ
อ่า
บอกว่าถ้า
ก็จริงนะอันนี้ก็ใช่นะไม่มีสตังค์เมื่อไหร่สติมาแน่นี่ก็ใช่มีส่วน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ถ้ามันปรุงก็คือแยกการปรุงไง
มันก็ต้อง หลงความเชื่อตัวเองอ่ะยึดความเชื่อตัวเองแล้วไปจนหมดเนื้อหมดตัวเมื่อไหร่นั่นแหละ พอสตางค์หมดอะสติมาอ๋อ กูหลงผิดเลยเนี่ย มันไม่ใช่ทางแล้วทำไมกูยิ่งปฏิบัติยิ่งทุกข์วะ <laughs> ต้องเห็นแบบนี้ไง
เวลามันไปเห็นนู่นเห็นนี่อ่ะพี่น้อยอ่ะ อืม อืม อืมอืม อืมใช่ ทีเนี้ยถ้าพูดถึงนิดนึงเนาะนิดนึงถ้าพูดถึงสภาวะพี่น้อยคิดอย่างนี้นะว่ามันเป็นการบอกชี้ทางถูกผิดแค่นั้นนะ เชื่อเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงเนาะ พี่น้อยอ่ะเคยจะทำผิดสิ่งหนึ่งเนาะ คิดดูว่า ในนิมิตก็ไปฝันว่าขับรถชนบ้านตัวเองนะ เป็นอย่างนั้นนะ คือมันบอกได้ชัดเจนเลยมันเหมือนมีบางอย่างมาเตือนเราอย่างเงี้ยนั่นแหละพี่น้อยก็เลยจำได้ว่าเวลาทุกครั้งที่เรามีนิมิตมันเหมือนเป็นเหมือนอะไรมาเตือนนะเราต้องจริงๆจริงๆมันมีสิ่งที่ ปกปักรักษาอยู่กันทุกคนเนาะ ถ้าเราปฏิบัติดีแล้วเราจะ ถอยหลังอ่ะเราจะถอยหลังอ่ะมันจะมีสิ่งมาเตือนเลยแหละ
อยู่ อยู่บนรถไฟ วิ่งอย่างเร็วเลย
แล้วมันก็จะทำให้เราฉุกคิดได้
พี่เอกอยู่บนรถไฟนะ